สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำบัวลอยน้ำขิงทานค่ะ ต้อนรับอากาศหนาว ซดร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ วิธีทำง่ายไม่ยุ่งยาก เราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 100 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดง 100 กรัมค่ะ ขิงแก่ 1 ถ้วยนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำดอกอัญชันนะคะ ครึ่งถ้วย เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ งาดำนะคะ แม่บ้านใช้ 50 กรัมค่ะ จะใช้แบบที่ยังไม่คั่วแล้วเอามาคั่วแล้วป่นเองก็ได้นะคะ แล้วก็แม่บ้านก็จะมีแบบงาดำคั่วบดแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องนำไปคั่ว ไม่ต้องบดนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ใส่น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายให้น้ำตาลละลายนะคะ คนจนน้ำตาลละลายแล้วก็ให้เขาเดือดนะคะ เดือดปุดๆนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่งาดำคั่วบดลงไปนะคะ 50 กรัมนะคะ แต่แม่บ้านใส่ทั้งถุงเลยนะคะ เอาไว้ทำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งไปเติมน้ำได้ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ อย่าให้แห้งมาก เดี๋ยวเย็นแล้วเขาจะแห้งอีกนะคะ จะได้ปั้นได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปั้นไส้นะคะ ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้นะคะ เราได้ไส้งาดำของบัวลอยแล้วเราก็พักไว้นะคะ เรามาทำในส่วนของแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 100 กรัมค่ะ ทยอยใส่น้ำอัญชันนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดเดี๋ยวจะเหลวนะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดนะคะ ใส่ทีละน้อย แต่ถ้าเราพลาดไปเหลวไปเราก็เติมแป้งนิดหน่อยได้นะคะ นวดเขานะคะ เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เราก็นำมาปั้นเลยค่ะ ปั้นกลมๆนะคะ ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ แม่บ้านได้ขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบะๆออกแบบนี้นะคะ นำไส้ลงใส่ลงไปค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดแป้งค่ะ ต้องระวังนะคะ อย่าให้ไส้เขาปิ้นออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปทำน้ำขิงกันนะคะ ตั้งน้ำนะคะ ใส่ขิงแก่ลงไปนะคะ แล้วก็ให้เดือดประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็เพิ่มขิงเอานะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ 100 กรัมค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ นำบัวลอยนะคะ ลงต้มค่ะในน้ำเดือดนะคะ แป้งลอยขึ้นแล้วแสดงว่าสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้มต่ออีก 5 นาทีนะคะ ใช้ได้แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ต้องลองนะ หอมน้ำขิงมากๆค่ะ น้ำตาลทรายแดงกับน้ำขิงนะคะ เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ อร่อยค่ะ สดโล่งคอเลยนะคะ น้ำขิงเข้ากันมากๆเลยค่ะกับบัวลอย แล้วก็หอมงานะคะ ข้างใน น้ำขิงก็หอมด้วยค่ะ หวานกำลังดีค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ